เรียกว่าเป็นเรื่องราวดราม่าสนั่นชาวเน็ตแบ่งเป็นสองเสียงต่างออกมาแสดงความคิดเห็นสำหรับกรณีนักร้องระดับโลกเจนนี่ BLACKPINK ได้ขึ้นโชว์ร้องเพลงใหม่เปิดตัวอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกในชื่อ The Ruby Experience ณ เมืองลอสแอนเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกา โดยการแสดงในแต่ละเพลงของเจนนี่ได้มีการเนรมิตโชว์และ costume สุดจึ้งอลังการสไตล์ตัวแม่แห่งวงการแฟชั่น จนกระทั่งมาถึงเพลง Filter ได้มีการเปลี่ยนชุดสีขาวบางเฉียบแหวกอกลึก ส่วนท่อนล่างก็สั้นแบบเล่นเอาใจสั่น เวลาออกลีลาท่าทางทำเอาเสียงกรี๊ดลั่น แน่นอนว่าพอคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตบางส่วนที่มองว่าชุดของสาวเจนนี่นั้นเซ็กซี่มากเกินไป ในขณะเดียวกันชาวเน็ตจำนวนมากก็ต่างออกมาปกป้อง และชื่นชมในสไตล์การแต่งตัวที่สะท้อนรสนิยมแฟชั่น เช่นเดียวกับนักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์ก็ได้ออกมาชื่นชอบการแต่งตัวของเจนนี่ BLACKPINK เช่นกัน โดยโพสต์ข้อความว่าเห็นข่าวเจนนี่บน stage ล่าสุดใครจะมองยังไงไม่รู้นะ ส่วนตัวเบียร์เฉยๆ จิมมี่ก็เหมือนกันทั่วโลกไม่ได้ตกใจอะไร แต่พวกคอมเมนต์ที่ว่ามีดีเกินที่จะไม่ต้องโชว์เซ็กซี่ การโชว์เซ็กซี่ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นไม่มีดี มีดีทั้งความกล้าแสดงออก ทั้งมั่นใจในตัวเอง ทั้งรักร่างกายตัวเอง โดยไม่อยู่ภายใต้ไม้บรรทัดของใคร มันเป็นเรื่องที่ดีมากนะ คือเบียร์มองว่าเขาไม่ต้องมานั่งเอาใจกลุ่มบางกลุ่มที่ชอบคนแต่งตัวเรียบร้อยก็ได้ เพราะศิลปินส่วนใหญ่มองเป็นศิลปะมากกว่า คนที่เสพควรมีวิจารณญาณและแยกแยะมันจะต่างอะไร ก็ลองก้มมองร่างกายตัวเองก็เหมือนกันนะตอนแรกเฉยๆกับเจนนี่ แต่ตอนนี้เริ่มชอบที่เขาออกมาจาก safe zone ตัวเอง ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตบางกลุ่มไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่สาวเบียร์โพสต์ถึงการเห็นจิมมี่เลยเข้ามาดราม่าถล่มยับเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาสาวเบียร์ก็ทนไม่ไหวออกมาโพสต์ข้อความอีกว่าหลายๆคนเข้าใจผิด คิดว่าสิ่งที่เบียร์ทำหรือเป็นทุกวันนี้คือการตลาดบ้าบออะไรไม่รู้ขอชัดเจนอีกรอบว่าเป็นตัวเองเป็นธรรมชาติจะโพสต์อะไรครั้งหนึ่งมันมาจากใจไม่หวังเกาะกระแสอะไรทั้งนั้น อะไรที่มัน relax กับเราแล้วเรามีความเห็นที่อยากจะ support ใครสักคนมันมาจากใจไม่ได้อวยปิดหูปิดตาอวย แต่เราพิมพ์มันออกไปเพราะคิดแบบนั้นจริงๆ และอยู่ภายใต้การให้เกียรติผู้อื่นเสมอ ไม่เคยไป look down ใคร ซึ่งงานนี้ก็ไม่วายเจอดราม่าเมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซะว่ามันมองได้สองแง่นะ ถ้าโลกสวยก็จะมองว่าควร save ให้ดีกว่านี้ ถ้ามองศิลปะมันก็เฉยๆ มาฟังเพลงเน้นเสียงแบบนี้ไม่มีเหตุผลอยู่ที่มุมของคนแต่ละคนด้วยต้องคิดตรงนี้ด้วยนะคะคุณเบียร์นึกถึงคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวแบบแทบจะแก้ผ้าเลยครับ คิดง่ายๆ ถ้าของรสชาติอร่อยดี เขาคงไม่ต้องมาแต่งตัวแบบนั้นหรอก แต่ก็มีชาวเน็ตที่ออกมาปกป้องและเห็นด้วยกับสิ่งที่สาวเบียร์โพสต์